ครับสวัสดีครับขับไปบ่นไปกับลุงทูลนะครับ วันนี้นะครับก็มาแลกเปลี่ยนแนวคิดกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เป็นการที่จะไปสอนคนโน้นคนนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนแนวคิด ของเรานะครับ ตามสไตล์ลุงทูลนะครับก็คือวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง แนวคิดหรือตรรกะ ของรัฐวิสาหกิจนะครับที่ว่ามีการแบ่งปัน โบนัสกัน นะครับ อันนี้ไม่ได้อิจฉาท่านนะครับแต่ว่าเรามองในแง่ของความยุติธรรมของสังคมนะครับ ว่ามันมีบางรัฐวิสาหกิจครับที่ว่ามีผลตอบแทนให้ผู้บริหารให้บรรดาบอร์ดให้บรรดา เจ้าหน้าที่นะครับค่อนข้างเยอะ นะครับ บางหน่วยงานนะครับ ตามที่รู้มานะครับ5 เท่า 6 เท่าก็มีนะครับ ทีนี้ ตรรกะ พื้นฐานนะครับที่ว่ารัฐวิสาหกิจควรที่จะ ได้ ส่วนแบ่งของรายได้ มันมาจากแนวคิดว่า เมื่อเขาหารายได้เองนะครับ เมื่อเขาหารายได้เองมีกำไรเยอะๆ ก็ควร จะมีสิทธิ์ที่จะ แบ่งปันรายได้ ไปเยอะๆนะครับก็คือนอกจากเงินเดือนสูง กว่าข้าราชการทั่วไปนะครับ แล้วก็ สิ้นปีก็จะมี โบนัสอีก5 เท่า 6 เท่านะครับ โบนัส5 เท่าก็คือ เท่ากับทำงาน12 เดือนนะครับ เงินเดือน12 เดือนแล้วคูณด้วย ถ้า6 เท่าก็18 เดือนนะครับเท่ากับทำงาน12 เดือนแต่ว่าได้รายได้ เท่ากับ18 เดือน ทีนี้ ถ้ามองใน มุมที่ว่า เมื่อเขาหารายได้เองก็ควรจะมีส่วนที่ ก็มีสิทธิ์ควรมีสิทธิ์ที่จะได้ แบ่งผลกำไรนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็ ส่งให้รัฐนะครับส่งให้เข้าคลัง แต่เรา ถ้าคิดเบื้องต้นแค่นั้นนะครับมันก็ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับแต่ว่า ถ้าเรามองให้ลึกกว่านั้นนะครับว่าสังคมนี้ต้อง ลงทุนอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นการสร้าง ทางด่วน นะครับ แล้วให้การทางพิเศษไปเก็บค่าผ่านทางนะครับคนที่ลงทุนก็คือสังคมนี้รัฐนี้นะครับ คือภาระภาษีของประชาชนที่ต้องจ่าย บางโครงการเป็นเงินกู้แต่วันหนึ่งเราก็ต้องจ่ายเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยนะครับคือภาระประชาชน อย่างการท่าอากาศยานนะครับได้สิทธิ์เก็บค่าธรรมเนียมเก็บรายได้ ไม่แน่ใจว่าจากเครื่องบินหรือจากผู้โดยสาร นะครับแต่คนที่ก่อให้เกิดรายได้นะครับก็คือ สังคมนี้นะครับที่ลงทุนมหาศาลกับสนามบิน นะครับ แล้วเราให้สิทธิ์ รัฐวิสาหกิจนะครับไปเก็บค่า ธรรมเนียมหรือเก็บรายได้ ทีนี้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าคนที่ลงทุนนะครับเหมือนผมเนี่ย ผมลงทุนสร้างโรงแรมนะครับลงทุนโรงแรมระดับ5ดาวลงทุน หลายพันล้านสร้างโรงแรมเสร็จปุ๊บ มีคนอีกคนหนึ่งนะครับ มา ดำเนินการเก็บค่าเช่า นะครับแล้วไม่รับรู้ภาระหนี้สินทั้งหมดที่ผมกู้หนี้มาเพื่อสร้างโรงแรม เขา แค่เข้าไปบริหารแล้วเก็บรายได้เก็บค่าธรรมเนียมค่าห้องพักนะครับขายอาหารในโรงแรมก็กำไรอย่างเดียวครับเพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเลยแล้วได้สิทธิ์ ก็ไม่ต่างกันกับรัฐเป็นคนสร้าง ทางด่วน ลงทุนมหาศาลทางพิเศษ แล้วให้การทางพิเศษไปเก็บรายได้ จากการใช้ทาง นะครับมันก็กำไรอย่างเดียวเพราะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับ แล้วได้สิทธิ์ผูกขาดเสียด้วยซ้ำนะครับ การท่าก็เหมือนกันนะครับ ได้สิทธิ์ในการเข้าไปเก็บค่าบริการใน สนามบินนะครับแต่ก่อนให้เกิดสิทธิ์ทั้งหลายนะ คนที่แบกรับภาระก็คือประชาชนก็คือสังคมนี้นะครับทีนี้ในมุมนี้ผมมองว่ามันไม่ยุติธรรมครับสำหรับการที่ รัฐลงทุน นะครับเมื่อมีรายได้ มากมายนะครับแน่นอนครับเมื่อการทางพิเศษไม่ได้ลงทุนเองนะครับไม่ต้องเสียภาระดอกเบี้ย ในการก่อสร้างไม่ได้การท่าอากาศยานไม่ได้ลงทุน สร้างสนามบินไม่มีภาระดอกเบี้ยมันมีกำไรอย่างเดียวครับ มีแต่กำไร นะครับ ทีนี้ เมื่อมีกำไร ก็ควรต้องรับภาระ เรื่องหนี้สินด้วยนะครับก็อันนี้ฝากเป็นแนวคิดนะครับว่า ตรรกะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ผมว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับ ถ้าโอเคแล้วถ้าวิสาหกิจที่ลงทุนเองนะครับทำ เองทุกอย่าง นะครับ เป็นลักษณะเหมือนบริษัทเอกชนนะครับที่ว่า ลงทุนในการ เพื่อให้ก่อให้เกิดรายได้นะครับ ก็ควรจะได้ ส่วนแบ่งของกำไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับมันเหมือน มองในมุมหนึ่งว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับว่ารัฐเป็นคนลงทุนนะครับแล้วคุณมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ นะครับ แล้วมันเยอะด้วยนะครับ ถ้า1 เดือน2 เดือนก็คงไม่เท่าไหร่นะครับ ผู้บริหารเงินเดือน หลักหลายแสนนะครับแล้วก็ได้โบนัส5 เท่า 6 เท่านี่ มันคืออะไรครับมันควรจะเป็นรายได้ของประชาชนของรัฐนะครับ เพราะว่ารัฐเป็นคนลงทุนแล้วรัฐ ได้เปอร์เซ็นต์หลังจากที่ พนักงานแบ่งรายได้กันแล้วหรือครับผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า พอท่านมีรายได้มานะครับรายจ่ายที่เป็นค่าสำนักงานเป็นเงินเดือนประจำ นะครับ เหลือหัก รายจ่ายทั้งหมดก็เป็นกำไร นะครับพอเป็นกำไร ท่านก็ นำไปจ่าย ค่าตอบแทนของพนักงานกับผู้บริหารอีกรอบนึงเหลือจากนั้นจึงจะนำส่งคลัง นะครับ ในความเห็นผมตัวเลข5 เท่า 6 เท่ามันเยอะไปครับ มันไม่ยุติธรรมกับรัฐที่ ต้องแบกรับ ทุกอย่างนะครับ การลงทุน สร้างสนามบินสร้างทางพิเศษ กู้หนี้ยืมสินมหาศาลนะครับทั้งหมดคือภาระภาษีที่ประชาชนต้องจ่ายไม่วันนี้ก็วันหน้าต้องจ่ายนะครับแล้วก็ ท่านมาแบ่งส่วนแบ่งในตรงนี้เยอะไปครับ นะครับ ท่านบอกว่ารัฐวิสาหกิจมีกำไรก็ส่งให้เข้าคลังหมดถูกต้องครับแต่ว่ากว่าจะส่งเนี่ย ท่านก็แบ่งเค้กกัน เยอะแล้วครับเยอะเกินไปครับ นะครับในความเห็นผม มันไม่น่าจะถูกนะครับ แล้วบางรัฐวิสาหกิจก็ได้ใช้ทรัพยากรของประเทศนะครับ ในการทำกำไรนะครับอย่างเช่น การผลิตไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ ไม่ต้องลงทุนสร้างเขื่อนนะครับได้น้ำไปใช้ฟรีๆนะครับ ได้พื้นที่ที่ดีที่สุดของอุทยานด้วยนะครับสังคมนี้ต้องแลกด้วย ป่าไม้นะครับทรัพยากรที่มีค่านะครับแลกด้วยพื้นที่ของชาวบ้านนะครับสุดท้าย การไฟฟ้าก็ได้พลังน้ำไปใช้ฟรีๆนะครับได้ใช้พื้นที่ ของ ในเขตอุทยานนะครับในเขตป่าด้วยนะครับบางทีก็มาทำสนามกอล์ฟ มัน ตรรกะนี้มันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ ว่า เมื่อรัฐวิสาหกิจได้มีรายได้หารายได้เองนะครับ เมื่อมีกำไรก็ควรแบ่ง โบนัสกันเยอะๆนะครับแต่กว่าคุณจะมีกำไรได้นะครับรัฐต้องลงทุนอะไรบ้างนะครับเราต้องมองในมุมนี้ครับ รัฐต้องแลกด้วย การสร้างเขื่อนนะครับการเวนคืนที่ดิน นะครับเพื่อให้คุณได้น้ำ ได้พลังงานน้ำไปฟรีๆ นะครับ เมื่อคุณไม่ลงทุนแต่ว่าได้ไปฟรีๆมันก็กำไรอย่างเดียวครับแล้วเมื่อมีกำไรจาก รัฐวิสาหกิจ ก็ควรต้องส่งให้รัฐมากกว่านี้นะครับไม่ใช่ ส่งเข้าคลังหลังจากที่ พวก พนักงานนะครับผู้บริหารแบ่ง โบนัสกันเต็มที่แล้วนะครับที่เหลือถึงส่งให้คลังนะครับมันไม่ใช่ครับตรรกะนี้ฝากไว้นะครับแต่ว่า สังคมทุกวันนี้ก็คิดกันแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอาจจะผิดจะถูกยังไงนะครับมุมมองแค่คนคนเดียวนะครับที่เห็นว่ามันไม่ยุติธรรมกับ สังคมนี้นะครับที่เรามาแบกรับทุกอย่างแล้วก็ผลสุดท้ายเมื่อได้รับผลตอบแทนนะครับมีคน เพียงบางกลุ่มนะครับ ภาระภาษีทุกอย่างอยู่ที่ประชาชนนะครับ อันนี้เหมือนจะไกลตัวนะครับแต่ทุกอย่างมันคือใกล้ตัวนะครับเมื่อรัฐ มีรายจ่ายเยอะ ภาระก็ตกกับประชาชนครับ รายจ่ายคืองบประมาณนะครับใน ส่วนราชการต่างๆในการกู้หนี้ยืมสินนะครับ ภาระประชาชน ยังไงนะครับก็อธิบายสั้นง่ายๆนะครับอย่างเช่นเราขับรถออกจากบ้าน ทุกลิตรที่เราใช้น้ำมัน30 บาท เราต้องส่งรายได้ให้รัฐ8 บาทครับภาษีสรรพสามิตกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ยังมีภาษี น่าจะมหาดไทยอะไรด้วยนะครับก็ คิดคร่าวๆว่า8 บาทนะครับ รายได้ส่วนนี้ก็คือต้องเอาไปเป็น รายจ่ายของรัฐบาลนะครับรายจ่ายของสังคมนี้นะครับ เราใช้รถยนต์นะครับ อยากขับรถสบายหน่อยนะครับ รถ อเนกประสงค์นะครับไปไหนก็จะได้ นั่งกันได้7 คนนะครับไปครอบครัว ก็ต้องซื้อรถ SUV หรือว่า PPV นะครับ รายจ่ายแต่ละปีที่เราต้องรับภาระก็ถ้าเครื่อง 3,000 ซีซีก็ 6,000 กว่าบาทนะครับ เป็นภาระของประชาชน แล้วรถทุกวันนี้ก็จำเป็นต้องใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ ถ้า 2,400 ซีซีก็ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 เอ้ย 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,500 4,600 อันนี้คือภาระทั้งหมดที่ประชาชน ต้องรับในการใช้ชีวิต นะครับถ้า รายจ่ายของรัฐบาลน้อยลงนะครับ เรายกเลิกภาษีบางอย่างได้เลยครับไม่ต้องเก็บไม่ต้องเพิ่มภาระให้ประชาชน แต่สังคมทุกวันนี้นะครับเราไม่เคย คุยกันเรื่องการลด รายจ่ายภาครัฐนะครับเรามีแต่เพิ่ม บุคลากรเพิ่มหน่วยงานนะครับมีปัญหาหน่อย ก็ เพิ่ม ขนาดองค์กรเพิ่มกรมเพิ่ม ส่วนเพิ่มกองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นไปนะครับ ไม่ได้ตำหนิใครนะครับแต่ว่า จะบอกว่า เมื่อเราเป็นแบบนี้นะครับมันเลยไม่มีทางที่ภาระประชาชนเรื่องภาษีเรื่องค่าธรรมเนียม มันจะลดลงนะครับเพราะว่ารายได้ มันค้ำคออยู่นะครับ ถ้าลด รายได้นะครับ อย่างประชาชนจะมีที่ดิน มี ซื้อที่นาสักแปลงนะครับจะ ซื้อที่เก็บเป็นมรดกไว้ให้ลูกหลานนะครับก็มีค่า ธรรมเนียมการโอนซึ่งต้องเก็บ มีภาษี เยอะแยะมากมายนะครับ ภาษีเงินได้ฝ่ายสรรพากรที่ ต้องเก็บนะครับ อากรสแตมป์นะครับภาษีธุรกิจเฉพาะ มันก็คือเพิ่มภาระให้ประชาชนทั้งสิ้นนะครับเมื่อเรามีรายจ่ายเยอะ ภาระภาษีจึงตกมาแก่ประชาชนนะครับอันนี้พูดนอกประเด็นไปหน่อยนะครับแต่ก็คือ มันเหมือนไกลตัวแต่ก็คือ เป็นภาระที่อยู่กับเรานี่แหละครับ เพราะเราต้องกินต้องใช้นะครับ น้ำมันเราก็ต้องใช้นะครับรถเราก็ต้องใช้ส่งลูกไปทำงานนะครับใช้ใน การทำเกษตรในการเดินทางไปหา พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อนฝูงนะครับมันก็คือสิ่งจำเป็น เมื่อเราจำเป็นต้องใช้เรา ต้นทุนในการดำเนินชีวิตมันก็จะสูงขึ้นนะครับมันก็ยากลำบากขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้นะครับกลับไป แนวคิดนะครับ ที่เบื้องต้นนะครับก็คือ รัฐวิสาหกิจไม่ลงทุนนะครับแล้วก็ พอมีกำไรเยอะๆก็ เห็นว่าเป็นสิทธิ์ที่ควรจะแบ่งปัน โบนัสกันเยอะๆอันนี้ฝากไว้นะครับผมว่ามันไม่ถูกนะครับรัฐลงทุน แล้วมีอีกคนหนึ่ง ไม่ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับมาแบ่งปันผลประโยชน์กันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่เท่าเดียวนะครับ5 เท่า 6 เท่า คุณตอนลงทุนคุณไม่รับภาระ นะครับ ดอกเบี้ยนะครับรัฐเอาเงินภาษีเอาภาระของประชาชน ไปจัดซื้อจัดจ้างนะครับก่อสร้างทั้งหมด สุดท้ายคุณได้สิทธิ์ในการเก็บรายได้นะครับอย่างผูกขาดมันก็กำไรอย่างเดียวครับที่ แนวคิดผมนะครับ ทำอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะครับมันไม่ยุติธรรมกับ สังคมนี้นะครับไม่ยุติธรรมกับรัฐไม่ยุติธรรมกับประชาชนทั่วไปนะครับฝากไว้นะครับในอนาคตนะครับลูกหลานเรานะครับ ได้เป็นผู้บริหารประเทศนะครับ อาจจะแก้ไขในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรนะครับไม่เหมาะสมไม่สมควรนะครับสำหรับลุงทูลก็ฝากแนวคิดไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ